ยกที่3ครับฤทธิชัย ป.พีณภัทรพบกับ เพชร อันวาสารฝันนาทวีหรือเพชรอันวาพุ่มพันธ์ม่วงครับ
น้องเขาเนี่ยโดนขา
ยกที่4ครับ ฤทธิชัยกับเพชรอันวานี่ฤทธิชัยก็ประมาณ3ช่วงตัวครับยกที่4 นับ8ครับ ยังให้โอกาสยังให้โอกาสนับ8นับ8ไม่น่ารอดครับไม่น่ารอดดูตรงแล้ว ไม่รอดครับ
สุดท้ายที่หนักนะครับ จะโดนขวาโดนเข่าถึงก็ไหลหลดเอาเพชรไทยออกครับแต่วันนี้ตัวเองโดนน็อกครับ นี่อารมณ์แท้ๆครับ อย่างที่ผมเรียนนะครับว่ายก3 เป็น
ว่าคนแพ้
การที่เป็นเสียงนะครับสื่อก็